สวัสดีค่ะ VJ Natty และรายการ Modess Update Trend พร้อมรายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Natty จะเอาใจเพื่อนๆที่รักเสียงเพลงนะคะ เพราะว่าวันนี้ Natty จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูเครื่องบันทึกเสียงรุ่นแรกๆของโลกเลยทีเดียวค่ะ และที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งความรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเกี่ยวกับกระบวนการบันทึกเสียง ซึ่งสถานที่นี้นะคะ รวบรวมทั้งเครื่องเล่นกระบอกเสียง หีบเสียง แผ่นเสียง และอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องมารวมไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งของหลายชิ้นก็เป็นของที่หายาก ที่ไม่สามารถหาชมได้ที่ไหน รู้แบบนี้เพื่อนๆเองก็ไม่อยากพลาดใช่ไหมคะ และตอนนี้นะคะนัตตี้ก็อยู่กับอาจารย์พลึกนะคะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ มีความเป็นมายังไงคะ
ก็คืออยากให้คนไทยได้ศึกษาความเป็นมาของประวัติศาสตร์ด้านการบันทึกเสียงของชาตินะเพราะว่าคนไทยไม่รู้เลยว่าแต่เดิมเขาบันทึกเสียงกันยังไง
พิพิธภัณฑ์ที่นี่นี่มีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ก็สามารถที่จะบันทึกเสียงแบบแรกของโลกได้เป็น1 ใน 3ของเอเชียแล้วก็มีเพลงชาติไทยฉบับแรกของประเทศไทยอยู่ที่นี่นะครับเพลงสรรเสริญพระมีที่เก่าที่สุดที่บันทึกเสียงก็อยู่ที่นี่
อยากทราบว่าอาจารย์เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรไหมคะในการเลือกเครื่องเล่นกระบอกเสียง
ผมชอบศึกษาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบันทึกเสียงเนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษาว่าเครื่องอะไรทำหน้าที่อะไรแล้วก็พยายามขวนขวายแล้วก็นำกลับมาประเทศไทยเพื่อที่จะให้คนไทยได้ศึกษากัน
งั้นเดี๋ยวต้องขอรบกวนอาจารย์นะคะ ช่วยพานัตตี้เนี่ยไปเดินชมพิพิธภัณฑ์ได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญเลยครับผมครับก็ในจุดตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นมุมการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลกอุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องราวของการบันทึกเสียงลงกระบอกเสียงทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากตรงนี้ ในโหลแก้วที่เป็นดอกบัวแก้วเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นกระบอกเสียงบันทึกเสียงเพลงรับเสด็จรัชกาลที่
ค่ะ
5 ตอนประพาสยุโรปนะครับผมอันนี้ก็ครบ102 ปี
102 ปีแล้วนะคะ
ครับใช่แล้วชื่อว่าเพลงสยามิสปาโทนะครับเครื่องเล่นกระบอกเสียง
เครื่องเล่นกระบอกเสียง
ชื่อมันอาจจะไม่คุ้นนักนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องตัวนี้แหละเป็นการบันทึกเสียงแบบแรกของโลกเลย
วันนี้นะคะเราได้ความรู้และก็ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเครื่องเล่นกระบอกเสียงเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจากไปเนี่ยอยากให้อาจารย์นะคะ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆชาว Modess หน่อยค่ะ
ได้ครับก็อยากฝากให้คนไทยทุกคน ลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบมีชีวิตได้อย่างเช่นกรณีของเครื่องเล่นกระบอกเสียงเครื่องนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นกระบอกเสียงกันไปแล้วนะคะ Natty ก็ยังไม่ลืมที่จะนำทิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นนักสะสมแผ่นซีดีเนี่ยรับรองว่าต้องเจอปัญหาเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือจางหรือว่าแผ่นสกรีนลอกนะคะ Natty เนี่ยมีทิปดีๆมาบอกค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
วิธีการง่ายๆที่จะรักษาซีดีเหล่านี้ได้คือ เวลาที่เพื่อนๆซื้อแผ่นซีดีมาใหม่ ให้เพื่อนๆใช้น้ำยาเคลือบเล็บนะคะทาบางๆ เคลือบไว้ทั้งแผ่น แล้วทิ้งไว้ให้แห้ง เพียงเท่านี้ซีดีแผ่นโปรดเนี่ยก็จะอยู่กับเพื่อนๆได้นานเลยละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Natty ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่านะคะ และเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมติดตามชมรายการ Modess Update Trend นะคะ มารอดูกันค่ะว่า Trend หน้าเนี่ยจะเป็น Trend อะไรค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Modess การปกป้องที่สบายกว่า